ไปสักสามสิบก่อน สักสามสิบคิวก่อน
ลูกค้าเอาบัตรเขียนออกไปแล้วเออขอโทษ
เจ๊เบียร์ค่ะ
จ้าลูก
ลูกค้าอยากถ่ายรูปด้วย
ลูกค้าอยากถ่ายรูปด้วยบางนี้ลูกค้ามายืนหน้านี่มาเดี๋ยวไปยืนตรงนี้
ยืนข้างหน้าครับ
เก๋ๆจริง
ลูกค้าพอถึงคิว
แม่ค้าเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
บอกรสชาติแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยครับ
ไม่มีไรเบียร์
ถ่ายติดปะวะถ่ายติดไหม
สลัดไหม ไม่สลัด
ได้ไม่ต้อง
ใช่ไปติดได้เลย
ขอได้ไหมจองได้ไหมจองได้ไหมเนี่ยจองได้หมดเลยอันนี้อันนี้ลูกหรือน้องหรือหลานคะ ลูกเหรอ
สิบสามไม่มีหรอสิบสามไม่มีหรอ
วันวันไม่ทำอะไรกันเลยนะ
อ๋อ
ไปเข้าห้องน้ำเหรอลูกรู้ตักขนม
เนี่ยสิบสี่แล้ว ไปสิบห้าสิบหกเลย
ไม่ ไม่ก็ไม่สีเสียง
หมายถึงว่า ใช่เพราะเรารู้แค่นี้ลูกค้าเขารู้อยู่แล้วว่าคิวอะไรเพราะเขานั่งโต๊ะไหนเขาเขียนมาตรงนี้ ใช่ไหม แต่ยกเว้นเขาเลื่อนโต๊ะเท่านั้นแหละต้องบอกเขาว่าอย่าเลื่อนโต๊ะ
พี่มาจากไหนครับ
เขาบอกคือเราเขานั่งโต๊ะเราเราเอาบิลไปอ่ะคือลูกค้าเขียนโต๊ะ
อ๋อ ขอบคุณลูกค้าที่เอามาฝากด้วยนะคะ
พร้อมแล้วโอ้
ขนมปัง ครัวซองค่ะ
เวลาถ้าลูกค้าเพิ่มเมนูอ่ะสมมติว่าเขากินไปเสร็จเขาจะสั่งเพิ่มอ่ะ
หนังหน้าเบียเหมาะมาก
ใช่ไหมเราก็
ผักชี
เขียนเรียกเอาเองเลยแล้วก็ส่งไป
ผักชีไว้ตรงนี้ก็ได้
ในเมนูไม่มีแซลมอนใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋อ ให้ลูกค้าให้ลูกค้าเขียนเพิ่มก็ได้ค่ะ
แซลมอน
ลืมลืมจดแซลมอน
ราคา
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เหลืออีกหลายโต๊ะเลยไปดูดิ
เวลา
โต๊ะอีกสามโต๊ะอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สั่งอะไรอ่ะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ด
เอาไว้กันน้ำให้มันไม่ให้สะเด็นไม่ให้สะเด็น
เลขอะไรก็ได้ข้ามก็ได้ขอให้มันมีเลขไม่ซ้ำมันก็พอ
มันรั่วอีกแล้วเหรอ
นะ
รั่วอีกแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
มึงช่างมันไป
ถามพี่กุ๊กดิพี่กุ๊กมีเลขอีกไหมอ่ะน้องบอกเลขไม่พอ
อะไรหน้าฝนลูกค้าเข้าใจ
พี่เอกเดินไปบอกในครัวหน่อยบอกหั่นหั่นหมูหั่นหั่นหมูยอหั่นหมูยอหมูยอ
เราเลขอะไรอะบอกเลย
หั่นเพิ่มใช่ปะ
เจเบียร์ตัวอ่ะค่ะเจเบียร์ตัวจริงต้องแรดแรดไม่รอดค่ะ ร้านอาหารนี้เราแรดไม่ได้ค่ะแต่เดี๋ยวไปสตางค์เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ my god ดีทำไมโง่ขนาดนี้
ของใต้
สามสิบหกแล้วก็สิบเจ็ด
ก็สิบเจ็ด สามสิบถึงแล้วล่ะ
อันนี้ลูกค้ามานั่งรออยู่
ไลฟ์สดครับ อย่าลืมติดตามช่อง <laughs> ขายของกันเนี่ย
ได้บอกไม่ไกลพี่แขก วันนี้งดใช้เสียงนะคะทำอย่างเดียวลูกค้าบอกว่าคุณสมเพชเสียงอีเจมาก
โถชุดเซ็กซี่มาก
โอ้สุดๆไปเลย
แหม
ลูกได้ครับ
เจ๊จะเริ่มยำคิวแรกแล้วบอกนะ
เบียร์พร้อมเสมอแล้ว
เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่ง
นี่ชื่อ
เบียร์พร้อมเสมอ
สี่โมงยังอ่ะ
ลูกค้ากินได้เลยกินไหมล่ะจบเปาะ
ไอคิวหนึ่ง
เนี่ยครับคิวหนึ่ง
กินไหม
จะไปขอชื่อลูกค้า
เขาเขียนแล้วอ่า
อ๋อคุณติ๊ก คุณลูกค้าขอชื่อด้วยครับ
ไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวเจ้าของร้านจะตามไปคอมเมนต์ใน
เด็กๆอย่าลืมขอชื่อลูกค้าลูก
ในอะไรนะใน
แน่
Facebook
ในเฟซบุ๊ก
ก็เลยขอชื่อลูกค้าด้วย แซวแซว
ขอผ้าเช็ดมือให้หนูหน่อยได้ไหม <laughs> เสียง
ข้างล่างมีไหมข้างล่างไม่มีเหรอ
อ่าใครอยู่โซนนี้ไปรับน้ำลูกค้าหน่อยลูกคิวหนึ่ง แล้วบินน้ำยังไงนะฮะ
เนี่ยครับน้ำเขาสั่งมาแล้ว
มีหมดเลยพี่มีหมดเลยค่ะ
อ๋อสั่งแล้ว
คิวหนึ่งไม่สั่งน้ำเหรอ
ใช่ บอกว่าคิว
ไปถามพี่คิวหนึ่งที่รับน้ำไหม
ใครอยู่โซนคิวหนึ่งใครอยู่โต๊ะ
ใครอยู่โซนเนี้ย
น้องขอผ้า
สี่
ไปถามพี่ดิ
เช็ดมือ ขอผ้าเช็ดมือพี่เบียร์หน่อยลูกผ้าเช็ดมือ
โต๊ะหนึ่งว่าพี่รับน้ำอะไร
ผ้าเช็ดมือ
ยาอมไป
ไปนู่นอ๋อคิวหนึ่งเขาไปถามน้ำอยู่ สี่โมงยัง ให้ให้เบียร์มันไลฟ์สักแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงเวลาสี่โมงอีกห้านาที
ได้ได้ เข้ามาได้นะคะลูกค้า
แล้วแต่
เสียงเหมือนไอเนี่ย
เอาตามถนัด
เฮ้ยพี่บอกเขาบอกเขา
ลา
ตามถนัด
ต้มน้ำเดี๋ยวต้มน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงเหมือนลาเลยว่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่เราดู
อ่าติ๊กเลย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
พี่เจกไม่ต้องใส่พอพอพอ
ไม่ ผม ผมไม่ได้บังคับใส่เขาใส่
เอาออกเออแล้วแต่อืม
ติ๊กเลยติ๊กแล้วก็
อ๋อ
เออแมสมีหนูแมสมี
มีมีแม็กมี
เอาแมสไหม อ่าใครไม่มีแมสอีก นี่เนาะ เอาเลยเนาะ
สุดยอดเนี่ย
มาเบิกแมสที่นี่เด้อ
เอาคิวหนึ่งวิจัดการ
อ่ะไปถามโต๊ะสองเอาน้ำอะไร
นั่นแหละเขาติ๊กมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ขนมหวานมายัง ขนมหวานมายัง
น้องเขาติ๊กมาแล้วอ่ะ
ขนมหวานอยู่ไหน
ขนมหวานเขากำลังทำอยู่
ลูกค้าที่ขนมหวานลูกค้ากินขนมหวานก่อนเนาะ
เอาเอาเอาโต๊ะหนึ่งก่อนอ่า
แข็งหนึ่งโค้กเล็กหนึ่ง
เอาเขาเขา
คิวยาวไหมเจ๊ตอนนี้คิวไม่ยาวครับใครมาตอนนี้ได้กินค่ะ
อ่า ไม่ใช่อันนี้ของโต๊ะโต๊ะอ่าโต๊ะหนึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจเอาของเราดิ นี่ของเราเขารอของสองอยู่ เขารอสองอยู่
มาจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเบียร์ไม่มีเสียงพูดเบียร์ไม่อยากพูดเนาะมานะคะ ไปแล้วค่ะ
ตัวเองต้องรู้ดิโซนตัวเองเออ
พี่เบียร์จะแนะนำนะเวลา
โต๊ะคนแกโต๊ะหนึ่งใช่ไหม
แล้ว
โต๊ะหนึ่งมีน้ำแข็งโค้ก วิตรงตรงข้อสามเหลี่ยมข้างล่างอ่ะ ที่ไม่แน่นอยู่อันนึงนะ ไม่ไม่ไม่แน่นท่อมันใหญ่กว่านิดนึงลองเอาไอ้สีขาวๆพันตรง ทองเหลืองก่อนแล้วท่อเสียบแล้วไปมัดลวด ข้างล่างอ่ะแต่ข้อต่อสามสามข้อข้างล่างอ่ะที่โค้งไม่ได้อยู่ที่โค้ง แต่ว่ามันต้องเอาสีขาวพัน นั้นก่อน